ค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของตัววงพุทรานะคะ หรือว่า Rhamnaceae ค่ะ โดยวงพุทราเนี่ยก็จะอยู่ใน clade ของ Fabaceae แล้วก็อยู่ในออเดอร์ของ Rosales ค่ะ โดยข้อมูลทั่วๆไปของ Rhamnaceae นะคะ ก็ทั่วโลกเนี่ยก็จะมีประมาณ 58 ชนิด 58 genus ค่ะ 900 สปีชีส์ แต่ว่าในไทยเนี่ยก็จะพบแค่ 7 genus แล้วก็ 30 สปีชีส์ค่ะ โดยการกระจายพันธุ์โดยทั่วไปของตัว Rhamnaceae นะคะ ก็จะกระจายพันธุ์เป็นแบบ worldwide ค่ะ แต่ว่าส่วนมากเนี่ยก็จะพบอยู่บริเวณที่เป็น tropical แล้วก็จะเป็นส่วนของ warm temperate ค่ะ สำหรับ character ของ Rhamnaceae นะคะ ก็จะมีทั้งแบบเป็น tree หรือว่าเป็น shrub ค่ะ แล้วก็จะไม่มีน้ำยางค่ะ หรือว่าเป็น sap usually absent แต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็จะพบเป็นน้ำยางสีส้มๆค่ะ Stipule เล็กๆค่ะ แล้วก็ตัว leaf เนี่ยก็จะเป็นแบบ simple alternate ค่ะ แต่ว่าบางทีก็อาจจะพบเป็นแบบ opposite ก็ได้ค่ะ สำหรับช่อดอกนะคะ ก็จะเป็นแบบ cymose ค่ะ แล้วก็ช่อดอกเนี่ยก็จะออกตรง axillary หรือว่าจะเป็นตรง terminal ก็ได้ค่ะ แล้วก็ดอกเนี่ยก็จะเป็นดอกที่สมมาตรรัศมีค่ะ หรือว่าเป็น actinomorphic แล้วก็จะเป็นดอกแบบ bisexual ก็คือจะมีทั้งเพศผู้แล้วก็เพศเมียในดอกเดียวกันค่ะ Rhamnaceae ก็จะมีทั้งกลีบเลี้ยงแล้วก็กลีบดอกค่ะ แต่ว่ากลีบเลี้ยงเนี่ยเขาก็จะฟิวส์รวมกันเป็น tubular ค่ะ จะเป็น synsepalous ก็จะฟิวเป็นท่อแล้วก็จะแยกตรงปลายค่ะ โดยจะมีประมาณ 4-5 lobe ค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวจะติดทนตอนที่มันเป็น fruit ด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบ valvate แล้วก็ส่วนของกลีบดอกก็จะมี 4 หรือ 5 ส่วนสตาเมนก็จะมี 4 หรือ 5 เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีส่วนที่เรียกว่า disc infrastaminal ด้วยค่ะ สำหรับ ovary ของตัว Rhamnaceae นะคะ ก็จะเป็นแบบ superior จนถึง inferior ค่ะ แล้วก็ fruit เนี่ยก็จะมีได้ทั้งแบบ drupe แล้วก็ schizocarp แล้วก็บางทีอาจจะมี wing ด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะที่เป็น leaf simple alternate ค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบใบเดียว 1 ข้อต่อ 1 ใบ อันนี้จะเป็นตัว Columbina จะเป็นตัวของคันทรง แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นตัวของพุทราค่ะ สำหรับดอกก็จะเป็น actinomorphic ก็คือจะเป็นสมมาตรแบบรัศมีค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของ calyx ค่ะ ก็จะเป็นท่อขึ้นมาแล้วก็แยกตรงปลายก็จะมี 5 lobe ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น petal ก็จะมี 5 แล้วก็สตาเมนก็จะมี 5 อย่างที่บอกว่ามันเป็นไบเซ็กชวลก็คือจะมีทั้งของเพศผู้แล้วก็ของเพศเมีย อันนี้ก็จะเป็น ovary แล้วก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมี disc intrastaminal ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นช่อดอกแบบ cymose ค่ะ ก็คือจะบานจากบนลงมาข้างล่างค่ะ แล้วก็ตัว fruit นะคะ ก็จะมีทั้งแบบที่เป็น drupe อันนี้จะเป็นตัวของพุทราจีน แล้วก็จะมีทั้งแบบ schizocarp แล้วก็จะเป็นตัวที่เป็น wing ด้วยค่ะ ตัวที่เป็น wing อันนี้จะเป็นตัวของ Ventilago หรือว่าชื่อไทยชื่อว่ารางแดงค่ะ สำหรับตัวอย่างในวง Rhamnaceae นะคะ ก็จะมีอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เป็นตัวของพุทราจีนค่ะ หรือว่า Ziziphus jujuba แล้วก็ตัวอันนี้จะเป็นตัวของพุทรา ก็จะเป็น Ziziphus mauritiana แล้วก็จะเป็นตัวห่อสะพานควาย หรือว่าเป็นตัว Berchemia floribunda ค่ะ แล้วก็อีก 2 ตัวจะเป็นตัวของรางแดง ที่เมื่อกี้มันเป็นผลแบบมีปีก ก็คือจะเป็นตัว Ventilago denticulata ค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวคันทรงหรือว่า Columbina asiatica ค่ะ ก็สำหรับ Rhamnaceae ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ